ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า พี่น้องครับในวันนี้พวกเรามาถึงวันพฤหัส แล้วบทอ่านก็เปลี่ยนจากหนังสือโยนามาเป็น เอ่อเป็นหนังสือของมาลาคี มันเป็นเรื่องที่โอ้โหพระเป็นเจ้าตรัส กับคนสมัยนั้นกับสมัยนี้เหมือนกันเป๊ะเลย พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายให้ได้พูดใส่ร้ายเราและยังพูดว่าพวกเราได้พูดใส่ร้ายพระองค์อย่างไร ท่านพูดว่ารับใช้พระเจ้าก็เปล่าประโยชน์อันนี้นะครับคนสมัยนี้พูดเหมือนกัน คือ ไปวัดไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร หรือ ถือพระบัญญัติสิบประการไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นบางคนพูดอย่างนี้ อันนี้พระองค์บอกว่า ท่านพูดว่ารับใช้พระเจ้าก็เปล่าประโยชน์ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์หรือ เดินไว้ทุกข์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลมีประโยชน์อะไร ถือตามพระบัญญัติหรือว่าเดินไว้ทุกข์เฉพาะพระพักตร์มีประโยชน์อะไร บัดนี้เราเรียกคนอวดดีว่า เขาบอกว่าคนที่ อวดดีนี่แหละเป็นผู้ที่มีความสุขมีบุญ แม้เขาทำการชั่วร้ายนี่คนคิดกันอย่างนี้นะครับแม้เขาทำการชั่วร้ายแต่ยังเจริญรุ่งเรืองแม้เขาได้ทดลองพระเจ้าแต่เขา ก็ไม่ได้รับโทษใดๆ โอ้โหมันเปี้ยกับสมัยของเราเลยพี่น้อง ที่หลายคนที่ประพฤติผิด ศีลธรรมผิดกฎหมาย นะแล้วก็เจริญได้เจริญดีโอ้โหมีทุกอย่างมีเงินมีทองมีของใช้ไม้สอยที่ดีๆทั้งนั้น และเป็นไงครับเราก็มองตาปริบๆแต่ฟังตอนต่อไปหน่อยครับ ดูสิวันนั้นจะมาถึงคือวันที่ลุกไหม้เหมือนเตาอบ แล้วคนอวดดีทั้งหลายและคนทำความชั่วร้ายทุกคนจะเป็นเหมือนซังข้าว วันที่จะมานั้น จะไหม้เขาทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัส จนไม่มีรากหรือกิ่งก้านเหลืออยู่เลยแต่สำหรับท่านทั้งหลายที่ยำเกรงพระนามของพระองค์ ความเที่ยงธรรมของพระองค์จะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ซึ่งส่องรัศมีรักษาโรคให้หายได้ พี่น้องครับ อย่าไปคิดว่าอะไรที่ทำไปแล้วนั้นมันไม่มีใครเห็น ความอดีตของบุคคลที่ ประพฤติตัว ผิดกฎหมายทำความชั่วร้ายและในสายตาของคนอื่นนั้นเดินลอยนวล เขาบอกว่าคน คนชั่วนี้เดินลอยนวลเพราะกฎหมายไปไม่ถึงเขาเนี่ยแต่สุดท้าย ข้อความสุดท้ายที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้มันชัดเลยว่าวันนั้น คนอวดดีทั้งหลายและคนทำความชั่วร้ายทุกคน จะเหมือนซังข้าว จะถูกไฟไหม้จนเกลี้ยง ไม่มีประโยชน์อะไรเลยของทุกอย่างที่เขาหามาได้ ไม่ถูกยึด ในสมัยนี้เพราะคิดว่าหลีกกฎหมายได้เนี่ยวันนั้นยึดจะหนีไม่ได้หรอกครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าบอกกับสานุศิษย์ว่าให้สวด ถ้าต้องการอะไรก็ให้สวด ถ้าต้องการผลประโยชน์ทางฝ่ายวิญญาณก็เริ่มสวด ถ้าบางทีมีความขาดแคลนทางฝ่ายกายก็ให้สวด เพราะฉะนั้น ถ้าพระองค์พูดเช่นนี้แล้วเนี่ย เราจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไงบอก ถ้าอยากได้ขอ ถ้าอยากจะให้เปิดประตูก็มีเคาะประตู หรือว่า มีใครบ้างไหมที่ มีลูกแล้วก็ เวลาที่ขอก็ไม่ให้หรือว่าจะให้อย่างอื่นแทนให้สิ่งที่ไม่ดีแทนไม่ใช่พระองค์พูดอยู่เสมอว่าพระองค์พร้อมเสมอที่จะฟังแต่ลูกๆของพระองค์พร้อมที่จะขอหรือเปล่าหรือจะสวดหรือเปล่า บางทีอยู่ดีมีสุขเนี่ยพระองค์ไม่ได้เคยได้ยินเรื่องอะไรเลยจากมนุษย์ อยู่เย็นอยู่เย็นเป็นสุข ก็บอกว่าพระองค์อยู่นอกสายตาแต่เวลาที่ เดือดร้อนขึ้นมาแล้วไปเคาะประตูของพระองค์เนี่ยจนบ้านจะพังฟังฟังฟังพระองค์ฟังหน่อยฟังหน่อยมีเรื่องมีราวอย่างเงี้ย มันเป็นการภาวนาที่เลว แทนที่จะบอกเวลาที่มีความสุขก็บอกข้าแต่พระองค์ขอบคุณพระองค์มากที่ให้พวกเรามีความสุข และเวลามีความทุกข์ก็บอกพระองค์ช่วยดูหน่อยนะอันนี้ก็คือท่าทีที่เหมาะสมสำหรับ คนที่รักพระเป็นเจ้าและเชื่อในพระองค์ ก็ขอให้คำพูดของพระองค์นั้น ได้เป็นจริงขึ้นมาในชีวิตก็คือเราติดต่อกับพระองค์ได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นจะต้องสวดตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นสวดได้ทุกเวลาเห็นใครที่มีปัญหาก็สวดขอพระเป็นเจ้าช่วย เห็นท้องฟ้ามันมา ฝนมากมายสวดขอพระเป็นเจ้าบอกโอ้พระองค์ถ้าเมตตาก็อย่าให้ต้นข้าวของเรามันเสีย หรือว่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็คือท่าทีของคนคนหนึ่ง ที่ มีความสัมพันธ์กับพระผู้สร้าง และรู้อยู่ว่าใครที่ติดต่อกับพระผู้สร้างนั้นมีพลัง แบตเตอรี่ของเราหมด มีแบตเตอรี่มีบางอย่างที่ชาร์จได้เอาไปชาร์จเถอะครับ วิญญาณของเราก็ต้องชาร์จด้วยการ อ่านพระคัมภีร์บ้างด้วยการสวดภาวนาบ้าง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์